สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคย คันนี้เป็นยี่ห้อ Nissan Big M Cab ปี 2539 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสีสันรอบคันกันนะคะ คันนี้เป็นสีเขียวค่ะ สีสันค่อนข้างสวยงามค่ะ มีริ้วรอยบ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานสีมีเก็บมาบ้างบางส่วนนะคะ สีบางๆค่ะ ยางคันนี้ยังดีนะคะ ดอกยางยังเหลือลึก ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กแต่งหล่อเลยคันนี้ มีกระบะแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะคะ พร้อม roll bar ด้านหลังค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ขับขี่ดีค่ะ รถขับขี่ไม่มีวอกแวก คัสซีสวยงาม คัสซีไม่มีผุนะคะ รถรอบคันก็ไม่มีผุเลย ไปดูภาพภายในกันนะคะ แผงประตูทั้งสองฝั่งสวยงามนะคะ คอนโซลสวยค่ะ คันนี้เป็นจอโค้งแล้วนะคะ พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำเลย เกียร์เข้าดีนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะคะ ไฟติดครบทุกดวง ด้านหลังคาสวยงามค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังเบาะไม่มีขาด ไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องสวยสะอาดเลยนะคะ พวงมาลัย power เครื่องขับทางไกลสบายนะคะ เครื่องเดินนิ่งๆ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ขับทางไกลน้ำไม่ดันแน่นอนนะคะ แก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆค่ะ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยอุบัติเหตุหนักนะคะ ภาษีพรบคันนี้ปี 2569 ค่ะ ใช้กันยาวๆเลย รถรอบคันก็ไม่มีผุเลยนะคะ โดยรวมแล้วรถคันนี้ถือว่าพร้อมใช้งานเลย ถ้าท่านใดกำลังมองหารถไว้เข้าไร่เข้าสวนนะคะ ซื้อของขายของนะคะ คันนี้คุ้มมากๆค่ะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 68,000 บาทเท่านั้น ราคาสามารถต่อรองได้ค่ะ รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ ค่าส่งคิดตามระยะทางจริง เอกสารคันนี้เอกสารพร้อมโอนค่ะ เป็นชุดโอนลอย ลูกค้านำไปโอนได้ปลายทางทั่วประเทศไทยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ 080 326 4001 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ